ในส่วนที่สองของการทำบ้านต้นไม้นะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกันแล้วนะฮะอันดับแรกเราก็เคลียร์พื้นที่ก่อนครับที่เราปลูกต้นไม้ไว้ใต้ต้นไม้เนาะใช้เวลาเคลียร์อยู่พักใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามีตะปูตอกเป็นชั้นๆเอาออกให้หมดเลยนะครับต่อมาก็มาเลาะกิ่งมะขามเล็กๆออกจะได้เห็นพื้นที่แล้วก็เคลียร์พื้นที่ในการทำงานของเราด้วยนะนี้ก็เป็นพี่ไก่คนเดิมนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วนะครับเจอกันทุกคลิปเลยนะเมื่อเราเคลียร์พื้นที่บนต้นไม้ของเราเสร็จนะครับเราก็มาเลือกไม้นะว่าเราจะใช้ไม้แบบไหนอะไรยังไงนะครับงานนี้ก็ต้องพึ่งนั่งร้านนะครับไปเอานั่งร้านของบ้านพี่ไก่มานะฮะสองตัวสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นนะฮะต่อมาเราก็มาเริ่มวางแผนกันนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับความยาวเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคิดกันอยู่นานพอสมควรนะครับว่าเราจะวางคานแรกคานยังไงนะฮะก็ต้องบากนะครับบากไอ้ง่ามตรงนี้นะฮะเพื่อไว้วางคานแรกในการรับน้ำหนักพื้นที่ทั้งหมดนะฮะก็ต้องมีการตัดการเซาะการบากไปเรื่อยๆนะครับให้เสาหรือคานตรงนี้มันเข้าไปได้นะครับทำให้มันล็อกกันเข้าร่องกันพอดีอะไรประมาณนี้แล้วเสาคานเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่นะฮะก็ไม่รู้จะอะไรเจาะนะครับมันต้องใช้สว่านมือยาวๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเคยใช้ไหมฮะเมื่อยหน้าดูเลยนะครับกว่าจะได้ทีนิดทีหน่อยนะครับคือเราต้องเจาะให้มันทะลุไปถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับเพื่อเราจะร้อยน็อตนะครับน็อตของเราก็ซื้อมาสั้นไปอีกนะครับเราก็ต้องแบบมีการเซาะร่องน็อตให้มันลึกลงไปนะครับน็อตมันได้เข้าได้เนาะรูเสร็จเรียบร้อยครับเซาะร่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่น็อตไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับต่อมานะครับเราก็เริ่มวางคานข้างกันนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับเราต้องคอยมาบากอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ามันเป็นปีกไม้นะครับคานที่วางข้างนี้ครับผมเอายาวสุดเลยนะครับผมไม่อยากตัดเนาะเสียดายไม้นะครับตอกด้วยตะปูห้านะครับก็น่าจะอยู่นะครับไม่อยู่ข้างบนก็อยู่ข้างล่างครับก็รอลุ้นเอาระยะยาวๆแล้วกันนะครับไล่ตอกตะปูข้างๆมาเรื่อยๆนะครับก็ใช้ไม้กอล์ฟเพื่อเป็นพื้นที่ยึดตะปูด้วยนะไม่งั้นก็ไม่รู้จะยึดตะปูตรงไหนนะครับเมื่อเราทำได้ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับต่อมาเราก็เริ่มอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ไม้ยาวเหมือนเดิมนะครับยังไม่อยากตัดนะฮะเรื่องตัดนี่ขอไว้ที่หลังแล้วกันนะครับเผื่ออาจใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับเราก็ทำเหมือนเดิมกับฝั่งเมื่อกี้เลยนะครับเหมือนกันนะฮะเมื่อเราทำเสร็จสองฝั่งซ้ายขวาแล้วนะครับต่อมาเราก็จะทำคานกลางนะคานกลางก็จะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องบากต้นต้นไม้ตรงกลางเขานะครับถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับมันไม่มีที่ยึดตะปูนะตำแหน่งที่เราได้นะครับก็ประมาณนี้ครับกลางๆหน่อยเนาะอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่มานะครับไอ้กิ่งใหญ่นี่มันเกะกะนะเราไม่ตัดออกนะครับมันปูพื้นไม่ได้นะเราก็เลยตัดสินใจเอาออกเลยนะครับแล้วเราก็เริ่มตีคานกลางกันใหม่นะก็ทำตามรอยที่เราบากไว้นะต่อมาเราก็เริ่มปูพื้นกันแล้วนะครับการปูพื้นค่อนข้างจะใช้เวลานานนะเพราะเศษไม้แต่ละแผ่นของเรามันไม่เท่ากันเลยนะครับก็ต้องคอยมานั่งตกนั่งแต่งไปเรื่อยนะครับทีละแผ่นทีละแผ่นนะแผ่นไหนพอเข้าที่เข้าทางแล้วก็เริ่มยึดตะปูไปครับส่วนแผ่นไหนที่มันไม่เข้าพวกเข้าอะไรเขาก็ต้องตัดแต่งไปเรื่อยนะฮะการปูพื้นแบบนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับเมื่อเราปูพื้นเสร็จนะครับพื้นที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีช่องโหว่ช่องเว้าช่องว่างอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติวันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะก็ยังคงต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่ต้องทำบันไดทางขึ้นก็ยังไม่ได้ทำเลยนะก็อาจจะมีระเบียงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับมีรั้วรอบๆอีกนะครับหลายอย่างเรียงกันเนาะก็ลองขึ้นมาดูนะครับโอ้โหสูงเหมือนกันนะมองจากข้างล่างขึ้นมามันเหมือนไม่สูงนะครับแต่มองจากข้างบนโอ้โหสูงเหมือนกันครับผมขึ้นมายืนนี่ขาสั่นกันเลยทีเดียวนะฮะและแล้วก็เป็นไปตาม
วัน ก็ นะ นะครับ งาน นะ จะได้นะครับ ก็ สรุป ของ เพื่อ แล้ว เจาะ เป็น ก็ ก็ นะฮะ ครับ นะครับ ก็ นะฮะ ครับ นะฮะ ต่อนะครับ ถ้าเรา นะฮะ ครับ นะฮะ ครับ นะฮะ แผ่น เมื่อเรา มัน เนาะ ก็ยัง นะฮะ นะครับ ผม นะฮะ ขึ้น
step ของพวกผู้ชายนะฮะชอบหาอะไรซนไปเรื่อยๆนะครับลองดูมันจะโดดได้ไหมประมาณนี้และแล้วน้องดำของเราก็ขออาสากระโดดคนแรกก็ถือว่าโชคดีนะครับไม่วิ่งเร็วเกินไปนะครับเกือบสุดบ่อเลยนะฮะน้องดำบอกว่าสนุกดีครับขออีกรอบนึงนะครับรอบนี้ไม่ขอวิ่งครับขอแค่ยืนขอบๆแล้วก็โดดมาก็ถึงเหมือนกันประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อครับ
ที่ นะครับ นะฮะ ก็นะครับ